ถ้าคุณประพันธ์สังเกตให้ดีเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาทางนั้นอย่างเดียว เขาเข้ามาทุกทางซึ่งรวมถึงการเข้าไปหาสื่อมวลชน ไปหานักกิจกรรมทางการเมืองเข้าไปหาพรรคการเมืองต่างๆเข้าไปหาระบบราชการ แล้วก็เข้าไปหาสื่อมวลชน นักวิชาการด้วยถามว่าผมรู้ได้ยังไงว่าคนเหล่านี้เข้าไป คำตอบก็จะอยู่ในส่วน ที่ ผมจะพูดในวันนี้แหละ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับคุณประพันธ์ เราก็มาเริ่มกันเลยว่า มีต่างๆเนี่ย สังคมไทยผมจะถามคุณประพันธ์ง่ายๆอย่างนี้ว่าณวันนี้สังคมไทยเราได้ยอมรับกันหรือยังว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือการก่อการร้ายครับ
ครับคำถามดีมากครับคำถามดีมากครับ ถ้าถามผมเนี่ยฮะเราผมผมก็จะ เอ่อมีเหตุเหตุผลที่ว่าใช้คำนั้นได้แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่โจรมุสลิมชายแดนใต้กระทำเนี่ยฮะมันคือการก่อการร้ายฮะ นะครับแต่แต่ว่า คนส่วนใหญ่ ที่เหลือเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาคิดเหมือนผมหรือเปล่า นะครับหรือว่าเขารู้เหมือนกับที่เรารู้ไหมนะครับครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นครับคุณประพันธ์ แล้วลองถามคนที่ดูช่องนี้อยู่ทั้งทุกๆแพลตฟอร์มกันแล้วกันว่าตกลงแล้วเนี่ย ว่าเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเหตุการณ์ก่อการร้ายได้หรือยังครับอ่าถ้าเห็นด้วยกด หนึ่งมาเลยครับถ้าไม่เห็นด้วยกดสอง
ครับ เห็นถ้าเห็นด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคือการก่อการร้ายนะฮะ กดเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าไม่เห็นด้วยนะครับก็เกิดกดเลขสองครับนะครับเราจะได้รู้ว่าความเห็นของภาคประชาชนเป็นไงบ้างครับ ครับต่อเลยครับเชิญฮะ
เอ่อ แป๊บนึงนะครับอ่าแป๊บนึง รู้ไหมครับว่า โอ้ โอ้ผมมีข่าวร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณประพันธ์ ผมมีข่าวร้ายจะพูด มีเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วในเมื่อวันนี้ ด่วน ก่อการร้ายบุกยิงชาวบ้านพ่อลูกไทยพุทธเสียชีวิตขณะครอบครัวนั่งดูทีวีในบ้าน เหตุเกิดวันที่สองพฤษภาคมเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที กราดยิงในบริเวณพื้นที่รอยต่อบ้านโคกคูแวตำบลพร่อนและบ้านปลักปลาตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส เสียชีวิต ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะครับ หนึ่งในผู้เสียชีวิตคือเด็กหญิงอายุเก้าปี เพิ่งเกิดวันนี้ และเป็นช่วงเวลาทุ่มกว่าๆด้วย
อืม ข้อมูลนี้เนี่ย
เราเรียกได้แล้วนะครับว่าเป็นก่อการร้าย
ครับเอ่อที่คุณเอสแจ้งมาล่าสุดเนี่ยครับแล้วก็พระเอ่อลูกตถาคตนะฮะก็แจ้งข้อมูลมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับบอกว่าแจ้งชาวพุทธชายแดนใต้ ด้วยนะครับอย่าออกที่เสี่ยงตอนนี้พวกโจรมุสลิมใต้ตั้งเป้า ล้างคนพุทธชายแดนใต้ ขณะนี้ค่ำนี้นะครับช่วยกันแจ้งด้วยนะครับนี่ข่าวมาล่าสุดเลยนะครับตอนนี้เขาไล่ล่าคนไทยพุทธอยู่ในพื้นที่นะครับ ครับ โอเคครับต่อครับ
แต่คราวนี้ไอ้กรณีเหตุเหล่านี้มันก็คือทำให้ท้ายสุดเนี่ยกลุ่มสวกลุ่มหนึ่งซึ่งก็มีท่านคุณชัยยงมณีรุ่งสกุลที่เคยออกรายการกับคุณประพันธ์ด้วยเขาก็ออกมาแถลงการให้ใช้กฎหมายเกี่ยวกับการก่อการร้ายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แล้ว อันนี้คุณประพันธ์ได้ติดตามข่าวใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่เมื่อวานนี้ผมพูดในรายการอยู่ครับ